สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามื้อนี้เด้อจ้ากาสิมาเฮ็ดกับข้าวให้คุณพ่อกินเด้อจ้าละกามื้อนี้หันเป็นวันเกิดคุณพ่อลำเนาผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนั่นเองค่ะ เมนูมื้อนี้กามีอั่นกุ้งเผาลาบหมูพวงนมคอหมูย่างต้มแซ่บแซ่บๆเด้อจ้า อันดับแรกเด้อจ้ากะสิพาไปอั่นตลาด ไปซื้อวัตถุดิบก่อนเด้อจ้าไปไปไป เมนูที่เราอ่าจะต้องซื้อนะคะ ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ ตลาดกัน
จากบ้านนาทำงานเรื่อยไปเห็นทิวขอไปอุ่นไหว ใจคิดถึงบ้านนา ปีนี้ขอลาจากบ้านนาทำงานเรื่อยไปเห็นทิวขอไปอุ่นไหว
ใบมะกรูดด้วย
บ้านนา
เออเอามาขูดด้วยค่ะ ถุงละเท่าไหร่เรา
เลือก
เลือกจังใดล่ะบัดนี้ มาน่าเลือกจังใดนี่ค่ะ สี่บ่ จังใดเออก็ได้อยู่
เอามะนาว กับหอมแดง กับหอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่เอากี่หน่วยเอากี่หน่วยคะ
ประมาณสี่อัน เลือกที่มันไม่มีรานะคะ ไหนดูเมนูหน่อยค่ะ
หนึ่ง
ตอนนี้เอาไว้ย้ายสามตัวเด้อ
สี่
สามตัวคือย้ายใส่
อ่ะ
ใส่จานนะนะ
อะไรอีก
แล้วก็อ้อมพลาสติก
เป็นเท่าไหร่คะ
เป็นเจ็ดสิบบาทลูก
พริกข้าวคั่ว พริกตะไคร้ เอาไหมตรงนี้ อันนี้เขาเรียกพริกอะไรคะ เอาเท่าเท่านี้เลยเหรอ เท่านี้ค่ะ แล้วก็ ตะไคร้ใช่ไหม ซื้อเท่าไหร่
ขายยังไง
ตะไคร้ขายยังไงคะ
เอาเจ้าบาทค่ะ
เอาเท่าไหร่
เอาสิบบาทค่ะ
ยังไงให้เป้ข้าวคั่วหนึ่ง เท่าไหร่คะ
สี่สิบบาทจ้า
ไหนอันไหนซื้อก็ติ๊กออก
เออหนูมีมือเดียวได้ค่ะ
ติ๊กออกนะคะ
ไอ
เหลือเห็ดกับอัน เหลือเห็ด
ถุงนึงค่ะ
นี่บ่
มี
บักพริกหยังพริกแดงมีบ่บ่บ่มีแต่บักพริกขาว
เอาถุงนึงนะ
จ้านี่นะ
ค่ะการซื้อของเสร็จแล้วเด้อค่ะกาสิกลับบ้านกันนะจ้า เราก็จะไปซื้อพวงมาลัยกันนะคะ เอาไว้ไป ไหว้พ่อกับแม่นะคะ ได้แล้ว สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ กำลังไปแมคโครนะคะตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ ไปซื้ออย่างกับพี่เป้
ไปซื้อหมูไปซื้อเครื่องดื่มไปซื้อกระดาษจานรองนะคะแล้วก็แก้วน้ำปาร์ตี้กันค่ะวันนี้
ถึงแล้วนะคะ
นั่นมันแปลว่าไงฉันยังสับสนและสงสัยเป็นเพื่อนกันต้องเล่นแบบไหน ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไป รู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถาม
แถมไหม
อยากได้เหรอ
อยากได้
อยากได้ร่มกับ ไปทะเลเนาะเอาไว้เล่น อะไร
ได้ไหมถ้าฉันเล่น
อันนี้ไหม ร้อยเก้าเก้าเลยนะ เอาให้ใครอ่ะ
หืม
อุ้ยพ่อพ่อจะไม่ด่าหรอวะ
เดี๋ยว ตังมึงเหรอมิว
เอาไปพ่อจะไม่ว่าหรอวะ
ไม่ต้องเอาหรอกเด็กน้อยเขาเล่นค่ะอันนี้นะ
ก็กูเป็นเด็กอยู่ เอาอยู่เหรอ
เอา
เอาแค่ถุงเดียวเหรอ
เออ
เอาสีไหน
สีนี้ไง
เอาสีนี้สีนี้
สีสด สีนี้ อ่า ไปแล้วชิ้นแรก
จัดไปหนึ่งค่ะ
ช่วยบอกฉันสักที ว่าที่ฉันเปลี่ยนเธอยืนที่เดียวกันไหม หยุดเล่นเป็นเพื่อนเล่นคือตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกันและฉันก็คิดยังมีสิทธิ์มากกว่านั้น ได้เลย งั้นเธอแค่เพื่อนสนิทของฉันเพื่อนอะไรบอกฝันดีก่อนนอนเพื่อนแบบไหนดมหัวแล้วบอกหอมเพราะแม่แน่ใจเอาหน้ามาใกล้ตลอดเวลาฉันต้องการใครก็เป็นเธอที่มากอดก็กลัวจะทำให้เธอผิดหวังอยู่ใกล้เธอตอนนี้ก็ได้แค่นั้นและเข้ามาเล่นให้ฉันคิดไปไกลหลงเธอมันหลงต้องทำตัวยังไงชอบตอนมาเปลี่ยนมือแต่กันโดยไม่ตั้งใจ เริ่มมองตากันไปนานๆอยากเล่นสถานะแต่กลัวแล้วไม่มั่นใจ
อันนี้ก็ครบแล้วนะคะ ไปคิดเงินกันเลย
สายตาเธอมันจะเปลี่ยนไหมใจเธอคิดฉันไหม
แล้วก็ กลับบ้านไปเก็บของนะคะ เก็บร้าน ไปทำกับข้าวกันค่ะทุกคน
หลวงพ่อพระใหญ่
อันนี้คือน้ำส่งของเรา
นะอัญเชิญองค์หลวงพ่อพระใหญ่ให้กับพี่น้องชาวบึงกาฬได้ ส่งน้ำ อ่าฉะนั้นแล้วทางเทศบาลบึงกาฬก็ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามนี้นะครับ
หมิวมึงทำอะไรอ่ะ สงกรานต์ มีบ้านเดียวนี้ทำนะเนี่ย แม่ไปส่งน้ำ มันโดนขาพี่ มวนกรุ๊ปอะมวนกรุ๊ป ส่งข้าวน้ำดับเพลิงทุกคน อยากเอานี่วัน มิวฉีดน้ำใหม่ได้มิว เอานี่วัน เอาเวอร์ชันคู่เหมือนเดิมนะคะ เฮ้ยไม่เป็นเราเลยนะ น้อ
ใหม่ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีความสุขหลาย ๆ เด้อ
พี่เป้เข้ามาเร็วพี่เป้เข้ามาเร็ว
ถ่ายครอบครัวเราหรือยังเนี่ย อันไหนแก้วพี่วะ
เจ้าเสือน้ำตัวขัน
มิว มิว
ไปนั่งจิบไว้อยู่ห้องเอ ของเก่าที่บอกภาษา
พ่อมาอีกคน
ไอเป็นแค่คนขี้เหล้าสิเว้าอีหยังก็บอกคือมีเพียงแค่ใจเนาเนาๆมันควรนั่งเหงาอยู่ซื่อๆปล่อยให้เขาได้เจ้าไปเสียใจสำใดบ่ตามตือมันควรหูโตมันควรจื้อ
อะไรนี่
เป็นตะคือกะเฮีย
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ แล้ว เบา อร่อยไหม อร่อย
จะมีใจดวงเดียวเธอก็รู้ รู้ทั้งรู้ว่ารักเธอจนหมดใจก็ยังดูดี
เออ
แต่ซีดีบ๊อบมาเล่กลับหายไป
อย่า
เก็บเงินสะสมซื้อทุกชุด
โต๊ะมันไม่เท่ากันเนาะ
ยิ่งใหญ่แชร์ล้อนเกี่ยวย้อน
ถ่ายก่อนไหม
ฉันมียุงเป็นเพื่อน ฉันมีพื้นดินเหมือนดัง
มามาถ่ายรูปก่อน
อันเจ้าภาพกันเลย
ถ่ายพ่อทุกอันเลยเด้อ ถ่ายแล้วบอก
ยินนี่ รอ Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
นี่แม่นะทุกคน
เออ
Happy Happy birthday Happy birthday
ต่อที่ลูก
เอาดับ
ก็เขียนมา
เอาเทียนใหม่
เขียนเขียน
เอาเสียงขึ้นแค่นี้เหรอ Happy Happy birthday
ทนทนรอหน่อยลูก เดี๋ยวเพลงก็จบ
เพลงจบยังเพลงจบยังไหม พอแล้วแล้วก็จุดใหม่นะคะทุกคน
ตั้งล่างตั้งล่าง
มวนมวนมวน
เป่าเป่าเป่า
เย็นเย็นเย็นน้ำแข็ง
สวยจริงสวยสมงามของ
มาเริ่มมาเริ่มเข่าแล้วนี่ มาเริ่มเข่า
แข็งแรงค่ะร่ำรวยนะคะ
เช่นกันค่ะ
ลูกหลานนานๆเป็น
ไม่
ออนไลน์
ไม่อันนี้เป็นลมสูง
เออ